สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีธนูประจำเดือนตุลาคม 2568 นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาถึง 14 มกราและผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกาถึง 21 ธันวา สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ให้เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ มาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีธนูในเดือนตุลาคมนี้ คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง ในภาพรวมนะคะ เก้าดาบโอ้เป็นคน ช่วงนี้มีเรื่องเครียดเหรอคะ มีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลเยอะเนาะ หลายๆคนก็อาจจะ อยู่ตามชายแดน การปะทะก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ไหนจะภัยพิบัติทางน้ำ ไหนจะไฟไหม้ ไหนจะแผ่นดินยุบไหนจะแผ่นดินไหว ภัยธรรมชาตินะมันก็ถาโถมเยอะนะคะ ยังไงยังไงก็ระมัดระวังตัว แต่เขาบอกว่า คุณก็อย่าเครียดจนเกินไปเนาะ บางทีเครียดมากเดี๋ยวจะเป็นโรคซึมเศร้าจะเป็นโรคแพนิคเอา ถ้าคุณสังเกตนะ เก้าดาบอะ เก้าดาบจริงๆมันไม่ใช่ ดาบที่น่ากลัว คุณดูไม่มีดาบเล่มไหนอะที่มันแทงคุณเลยสักเล่มเดียว มันก็อยู่ของมันดีๆนั่นแหละ แต่คุณอะเครียด คิดมาก คิดมาก มาก มากอะเป็นคนขี้เครียดขี้กังวลมากๆอะค่ะ บางทีตีสองตีสามตื่นขึ้นมา <laughs> นั่งกุมขมับ จริงๆแล้วเขาบอกว่าปัญหาหรือความวิตกกังวลหรือความหวาดกลัวของคุณน่ะ มันอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดเสมอไป บางทีบางปัญหาเนี่ยมันก็อาจจะแก้ไขได้ บางปัญหามันก็อาจจะใช้เวลา เดี๋ยวมันก็คลี่คลายของมันไปเอง บางทีคุณอาจจะอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะทำนู่น อยากจะทำนี่ แต่คือหวาดกลัวไปหมดแม่หมอบอกว่าลองเปิดช่อง YouTube สิก็กลัวอีกกลัวมันจะประสบความสำเร็จไหม มันจะคนติดตามไหม มันจะได้เงินไหม คือถ้าคุณไม่ได้ลงมือทำอ่ะ คุณก็จะไม่มีวันประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าคุณ จะลงมือทำแล้วคุณก็หวาดกลัวไปตลอด คุณก็ยากที่จะประสบความสำเร็จได้อีก คุณก็จะหวาดกลัว แล้วก็จะคิดมากอย่างนี้ อะไรที่คุณจะทำอ่ะ คุณก็ลงมือทำไปเลยค่ะ ยังไงทุก ทุกๆการดำเนินการทุกๆกิจการทุกๆย่างก้าวที่เราเดินเนี่ยมันมีอุปสรรคให้เราต้องแก้อยู่แล้วนะคะแต่เราค่อยๆไปแก้อุปสรรคเมื่อหน้างานมันมาถึงไงอะไรที่มันยังมาไม่ถึงอ่ะอย่าเพิ่งไปคิดอย่าเพิ่งไปเครียดมันนะคะ เขาเรียกว่าปล่อยวางบ้างคำว่าปล่อยวางของแม่หมอไม่ใช่ให้คุณทิ้งปัญหานะ ปัญหามันยังมีที่เดิมนั่นแหละแต่เราไม่เอามาแบกมันกับตัวนะคะ เราเอามันกองไว้ข้างหน้าเราอะแล้วเราก็มา list รายการนะคะเรามีปัญหาอะไรบ้าง1 2 3 4 5มีทั้งหมด20อย่างเดือนนี้มีปัญหา20อย่างให้ต้องแก้ list ไปเลยอันไหนอะเป็นปัญหาเร่งด่วนมันแก้ได้ไหมถ้ามันแก้ใช้กี่วันเราควรจะแก้ยังไงคือใช้สติอะค่อยๆคิดค่อยๆทำ อันไหนที่มันโอ้โหมันยังดูจะแก้ยากปัดไปอีกเดือนนึง คือเราไม่ต้องเอามาแบกกับตัวเอาไว้วันข้างหน้าแล้วค่อยๆพิจารณาค่อยๆแก้ไปอันนี้ค่ะเขาเรียกว่าการวางนะคะแต่ไม่ใช่การทิ้งปัญหาแต่เราก็จะไม่แบกมันเพราะถ้าเราแบกทุกปัญหาแบกทุกๆอุปสรรคไว้กับตัวเราจะลนลานแล้วเราจะเขาเรียกว่าสติจะไม่มีปัญญาจะไม่เกิดอะค่ะเราจะมืดแปดด้าน บางทีมันเหมือนเส้นผมบังภูเขาอะคุณ มันปัญหาทางแก้มันจิ๊ดเดียวแต่เรามัวแต่วิตกกังวลมันอะจนเรามองไม่เห็นจุดที่จะแก้ไขปัญหามันจริงๆไงเนาะลองทำจิต ให้มันผ่อนคลายนะคะ ทำจิตให้มันสบายสบายทำสมาธิทำจิตให้นิ่งๆสักอาทิตย์หนึ่งนะแม่หมอว่าคุณอาจจะหรือสักวันสองวันก็ได้แม่หมอว่าคุณอาจจะคิดหาหนทางในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคที่คุณกำลังเผชิญอยู่ได้ก็ได้นะคะ มาต่อดีกว่าเนาะอ่ะ9เหรียญ9เหรียญคุณอาจจะเครียดเรื่องเงินทองกำลังรอคอยเรื่องเงินทองถ้าเกิดคุณมีการเงินเข้ามาคุณอาจจะรู้สึกปลดล็อกใช่ไหมคะ อยากจะรู้สึกว่าอยากจะย้ายถิ่นที่อยู่อย่างที่แม่หมอบอกเอ้ยบางคนก็อาจจะโดนภัยทางน้ำมาอาจจะเครียดทรัพย์สินมันอาจจะไปกับน้ำ แต่แม่หมอก็จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นของนอกกายไงตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเนี่ยเราก็ โยกย้ายไปอยู่ที่ปลอดภัยแล้วก็เริ่มสตาร์ทชีวิตใหม่เนาะ สิ่งที่คุณรอคอยแม่หมอว่ามันจะได้เงินมาคุณกำลังอยากจะโยกย้ายอยากจะไปจากจุดนี้อยากจะไปที่อื่นเพื่อไปเริ่มชีวิตใหม่ แต่เขาบอกว่าคุณกำลังรอคอยเงินอยู่ถูกไหมคะเงินจะได้เงินจะได้แม่หมอเห็นว่าเงินคุณจะได้มาและคุณจะได้มีการเดินทางมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆแต่อันดับแรกเขาบอกว่าคุณต้องปรับทัศนคติปรับ mindset ปรับอารมณ์ของคุณก่อนนะคะอย่าเครียดจนสุขภาพเสียนะเพราะถ้าคุณเครียดจนสุขภาพเสียแล้วคุณต้องเข้าโรงพยาบาลแม่หมอว่ามันเลวร้ายยิ่งกว่า <laughs> เนาะเข้าโรงพยาบาล2วันอ่ะคุณอาจจะหมดไป300,000ดังนั้น อย่าป่วย <laughs> อย่าป่วยจำไว้ว่าอย่าป่วยในยุคนี้ถ้าป่วยแล้วเงินหมดทันทีเลยแทบจะล้มละลายอ่ะเข้าโรงพยาบาลทีนึงอ่ะเนาะรู้กันอยู่ในยุคนี้ เอาเป็นว่าถ้าคุณรอคอยเงิน การเงินคุณจะมีเข้ามานะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์จะได้เดินทาง มีเกณฑ์จะได้เดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณจะต้องไปเจรจาสื่อสาร หรือเจรจาธุรกิจใดๆก็ตาม จะประสบความสำเร็จนะ The Justice เหรอ ถ้าคุณรอสอบราชการ รอบรรจุราชการอยู่เนี่ย มีเกณฑ์จะถึงคิวคุณละค่ะ ได้เรียกชื่อแหละ จะได้รับประสบผลสำเร็จ แต่ว่างานของคุณนะอาจจะต้องมีการย้ายต่างถิ่นด้วยนะคะ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์จะต้องโยกย้ายแผนก โยกย้ายแผนก โยกย้ายไปอยู่ที่อื่น งานใหม่ก็ไปอยู่ที่อื่น คือยังไงสรุปเดือนนี้ก็จะต้องเตรียมตัวไปอยู่ที่อื่นนะคะ <laughs> มันไม่ได้อยู่กับที่เนาะ ไม่ได้อยู่กับที่ แต่มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะ แม่หมอว่า ถ้าหากว่าคุณยังอยู่ที่เดิม เขาบอกว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงพลังงานอะไรเลย คุณยังอยู่ที่เดิม คุณจะอยู่ในจุดอับอะ จุดที่มันจะไม่มีทางออกของชีวิตอะ บางครั้งน่ะ ถ้าคุณมีการเคลื่อนที่ มีการเคลื่อนไหวพลังงานอะ พลังงานในตัวคุณ หรือพลังงานรอบๆตัวคุณ มันมีการเคลื่อนไหวอะ พลังงานชีวิตคุณก็เปลี่ยนได้นะ อย่างบางคนน่ะ เจ็บป่วยหนัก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 อะ แค่ย้ายข้ามฝั่งอะ ข้ามแม่น้ำ ข้ามภูเขาอะ อาการป่วยหายเลย เขาเรียกว่าพลังงานมันเปลี่ยนคลื่นชีวิตบางทีมันก็เปลี่ยนได้เนาะ เขาบอกว่าคุณควรจะต้องมีการขยับตัว มีการเดินทาง ถ้าคุณไม่ได้เดินทางไปไหนก็เปลี่ยนห้องนอน หมุนห้องนอน หมุนห้องทำงาน จัดฮวงจุ้ยใหม่อะไรอย่างเงี้ย ให้มันมีการเคลื่อนไหว เปลี่ยนแปลงของพลังงานเกิดขึ้นอ่ะ แล้วมันอาจจะหมุนจุดอับ หรือหมุนพลังงานด้านลบในชีวิตคุณออกได้เนาะ ทำให้คุณอ่ะ เขาเรียกว่าพลังงานด้านดีๆ อาจจะเข้าหาคุณได้เนาะ หลายๆคนเนี่ย มีเกณฑ์เห็นไหม The Star โอ้ The Star มา คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มีเกณฑ์จะได้โยกย้ายไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยจากพวกภัยพิบัติ โดยเฉพาะภัยพิบัติทางน้ำ ก็เข้าใจนะ หลายคนถ้าโดนภัยพิบัติมาเนี่ย มันก็แทบจะสูญสิ้น สูญสิ้นข้าวของ สูญสิ้นสมบัติ สูญสิ้นสินค้าการเกษตรที่คุณลงทุน แต่เขาบอกว่าไม่ว่ายังไงแม่หมอก็ยังเห็นว่าในเดือนนี้คุณจะมีเงินเข้ามาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินธุรกิจหรือเงินอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีเงินเข้ามาและคุณมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ที่ที่ปลอดภัยมีเกณฑ์จะได้ไปเริ่มชีวิตใหม่ได้นะคะ เริ่มชีวิตใหม่ได้หรือไปอยู่อาณาจักรเล็กๆที่อื่นนะคะ ที่ที่มันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองอะ มีภูเขาแม่น้ำลำธารเหมือนเป็นอาณาจักรเล็กๆของคุณอาณาจักรหนึ่งครอบคลุมอยู่ในนั้น อย่างน้อยก็ปลอดภัยจากพวกภัยพิบัติและพิษเชื้อโรคต่างๆ บางคนอาจจะเจ็บป่วยจากพวกวัคซีนที่คุณฉีดมาเนาะ ถ้าจากวัคซีนที่ฉีดมาก็แนะนำว่ากินรางจืดนะ กินอาทิตย์เว้นอาทิตย์กินสัก2เดือนนะคะ อย่ากินต่อเนื่องนะ แล้วก็อย่ากินผสมกับยาตัวอื่น เพราะมันจะไปดีท็อกอะ ไปล้างยาออกได้ อย่างน้อยก็กินห่างกันสัก4 ชั่วโมงเนาะแต่ถ้าคุณกำลังเจ็บป่วยก่อนหน้านี้ถ้าคุณมีความเจ็บป่วยมากมายเนี่ยเขาบอกว่าคุณย้ายสิลองย้ายที่อยู่ดูนะคะไม่ว่าจะเจ็บป่วยจากสิ่งที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นหรือวัคซีนก็แล้วแต่คุณลองโยกย้ายค่ะแม่หมอเชื่อว่า สุขภาพคุณจะดีขึ้นได้นะThe Chariot การเดินทางไกลอาจจะเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนบางคนกำลังรอคอยเป็นการรอคอยข่าวสาร คุณอาจจะรอคอยคู่รักของคุณรอคอย การตัดสินคดีความคุณอาจจะมีคดีความอะไรอยู่ ถ้าคุณมีคดีความอยู่นะในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะชนะความแล้วได้เงินก้อนมาแต่ถ้าคุณรอคอยคู่ของคุณอยู่เนี่ยคู่ของคุณอยู่ทางไกลเนาะเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติ ต่างศาสนาต่างวัยก็ได้มีความแตกต่างกับคุณอย่างสิ้นเชิงอ่ะมีเกณฑ์นะคะในเดือนนี้เขาจะเดินทางมาหาคุณ มีเกณฑ์จะเดินทางมาหาคุณถ้าคุณทำงานอยู่ในสภาวะที่รู้สึกว่าอึดอัดและอึมครึมอยากจะออกมาทำธุรกิจอะไรใหม่ๆของตัวเองเนี่ยก็แนะนำว่ากอดงานเอาไว้แน่นๆนะแล้วก็ทำกิจการส่วนตัวเนี่ยควบคู่กันไปจนกว่าธุรกิจของคุณมันจะมั่นคงแล้วคุณค่อยออก ถ้าหากว่าคุณยังมีภาระค่าใช้จ่ายที่หนักหน่วงอยู่นะคะอย่าเพิ่งชิงลาออกนะ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่ คนจะตกงานอีกเยอะ คนจะตกงานอีกเยอะกอดงานแน่นๆนะคะ สุขภาพของคุณเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าคุณควรจะหาเวลาพักผ่อนบ้างอะพักผ่อนเยอะๆนะโรคปวดหัวไมเกรนปวดท้องกระดูกกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อยไปทั้งตัวอะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นหวัดเรื้อรังอะไรแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าคุณก็ ไปพักผ่อนไปเที่ยวที่มันอากาศสดชื่นสดชื่นหรือไม่ไปก็ไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้คุณผ่อนคลายคือแม่หมอว่าความเจ็บป่วยของคุณส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากความเครียดของคุณนะ เพราะว่าความเครียดมันเป็นตัวบ่งบอกว่าจะเป็นได้ทุกๆโรคได้พอๆกับวัคซีนที่คุณฉีดมันสามารถเป็นได้พันกว่าโรคเนาะ อ่ะพักผ่อนค่ะแต่สุขภาพคุณจะแข็งแรงขึ้นนะโดย The Justice The Star มาคุณอาจจะได้เจอหมอที่เก่งคนที่เก่งนะคะอยู่ยาที่ดีนะมาช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณมีคดีความมาแต่เนิ่นแต่นานทนายความของคุณหรือคุณเปลี่ยนทนายใหม่ หรือถ้าเปลี่ยนทนายใหม่นะคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ชนะสุขสมดังใจหวังเพราะว่าเงินมันประกบมาแสดงว่ายังไงยังไง คุณก็จะได้เงินก้อนมาคุณก็จะชนะคดีความนะคะแล้วถ้าคุณรอตำแหน่งงานยังไงยังไงตำแหน่งคุณก็ได้อะค่ะ ตามหน้าไพ่ยังไงก็ได้แล้วได้แล้วก็ได้โยกย้ายด้วย คนรักของคุณยังไงก็เดินทางมาเนาะเห็นไหม The Hierophant ประกบมาเลยเนี่ย คุณมีเกณฑ์จะได้อาจจะถ้าเป็นคนรักนะอาจจะเป็นลักษณะการจดทะเบียนและการจัดพิธีแต่งงานได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าคุณต้องการขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จจะไปกู้ยืมเงินทองที่ไหนก็ให้ขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะจะประสบความสำเร็จได้ หลายๆคนแม่หมอมองว่าอาจ จะได้แต่งงานแล้วก็ออกจากงานมาอยู่เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนเฉยๆก็ได้นะตามวาสนาของคุณนะเพราะวาสนาของคุณมีเกณฑ์มันจะได้เป็นเศรษฐีละจะได้อยู่แบบสุขสบายอะค่ะ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดังนั้นคุณจะปลอดภัยนะคะคุณจะปลอดภัยเนี่ยถ้าคุณเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังอะจะเป็น อะไรที่มันหนักๆเกี่ยวกับต่อมต่างๆในร่างกายนะ คุณจะได้เจอยาเจอหมอเก่งๆที่จะรักษาคุณได้นะคะถ้าใครที่เป็นอัมพฤกษ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะเจอหมอเก่งๆที่จะมา กายภาพบำบัดเหรอฟื้นฟูสุขภาพของคุณนะให้กลับมาแข็งแรงได้นะไพ่ประกอบท้ายเนี่ยค่อนข้างจะดีแสดงว่าคุณจะกลับมาแข็งแรงคุณจะปลอดภัย นะ 7ถ้วยคุณอาจจะกำลัง คิดวางแผนวางโครงการอะไรบางอย่างถ้าคุณคิดจะทำ คิดแล้วก็ให้เริ่มทำอย่าคิดแล้วก็คิดอยู่อย่างนั้นนะคะ <laughs> ถ้าคิดแล้วอยู่อย่างนั้นมันก็จะอยู่ในโลกแห่งความฝันและจินตนาการที่มันไม่มีวันจะเป็นจริง คิดแล้วก็ทำอย่าไปเครียดอย่าไปกังวลว่าโอ๊ยมันจะมีอุปสรรคไหมฉันจะประสบความสำเร็จไหมฉันจะไปตรงนั้นจะดีไหมไปเถอะค่ะทำเถอะค่ะนะ แล้วมีอุปสรรคก็ค่อยๆแก้ค่อยๆไขไปเดี๋ยวมันก็ประสบความสำเร็จเองดีกว่าอยู่ที่เดิมถ้ามันอยู่ที่เดิมมันตันมันรู้สึกพลังงาน มันมืดมิดอะค่ะคุณมันติดแงกอะมันไม่มีทางออกอะนะ5ดาบอ๋อ เจออะไรที่รู้สึกสูญเสียความรู้สึกมาอย่างมากใช่ไหมคะ มันเป็นอะไรที่แม่หมอว่าถ้าคุณเป็นคนเก่ง ถ้าคุณเป็นคนทำงานเก่งคุณก็แค่อยู่ไม่ถูกที่อยู่ไม่ถูกคน แค่นั้นเองเขาไม่เห็นคุณค่าหรือความสามารถของคุณ ถ้าคุณย้ายไปอยู่ที่อื่น ย้ายไปที่ที่เขาเห็นคุณค่าและความสามารถของคุณคุณก็จะไม่เป็น5ดาบ ตรงไหนที่เราอยู่แล้วมันเป็น5ดาบสูญเสียความรู้สึกมันดูแย่มันดูท้อแท้มันดูสิ้นหวังมันดูแบบ ดูอยู่แล้วมันไม่มีศักดิ์ศรี คุณไม่จำเป็นต้องอยู่นะคะเราหาที่อยู่ที่มันดูแล้วตัวเรามีคุณค่าได้เนาะ ต่อดีกว่า King of Cup เขาบอกว่าเดือนนี้ แม่บอกว่ามองคุณเป็นคนจิตใจดีนะเป็นคนมีความเมตตาและเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้คนมาตลอด ใครมีปัญหาอะไรอะทุกคนมาขอความช่วยเหลือคุณหมดเลย แต่เวลาที่คุณเป็นมีปัญหาน่ะ The Hangman ค่ะ คุณไม่สามารถพึ่งพาใครได้ ติดแงก เขาบอกว่าเดือนนี้คุณควรจะหันมาดูแลเอาใจใส่ตัวคุณเองนะคะ ดูแลสุขภาพตัวคุณเอง ดูแลชีวิตของตัวคุณเองบ้างนะคะ คือสนใจคนอื่นให้น้อยลง ดูแลตัวเองให้มากขึ้น แล้วชีวิตคุณจะเป็นสุขมากขึ้นนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ ในเดือนนี้ค่อนข้างจะให้ผลที่ดีกับคุณนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาความช่วยเหลือกับคุณ เขาบอกว่าระวังอีกอย่างหนึ่ง ศาลเวลาคุณขึ้นลงขึ้นศาลระวัง การแป๊กอะแป๊กอะ แป๊กแบบเฮ้ยฉันจะชนะคดีความแน่นอน พอไปถึงชั้นศาลปุ๊บ เอ้า แพ้หน้าตาเฉยเลย ระวังลักษณะแบบนี้ ซึ่งถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหม ลูกดวงแม่หมอเกิดขึ้นหลายต่อหลายคนที่เป็นแบบนี้ด้วย อาจจะมีการซื้อ มีการใต้โต๊ะไป มีการซิกแซกอะไรไปก็แล้วแต่เนาะ เดี๋ยวนี้ก็รู้ๆกันอยู่ ดังนั้นเขาบอกว่า แต่ถ้าหากว่าถ้าเคสของคุณเจอแบบนี้ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนทนาย หลายคนเจอแบบทนายไม่ได้อยู่ข้างคุณน่ะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นก็รีบเปลี่ยนทนายนะคะ คุณจะได้ชนะคดีความได้เนาะ สมบัติใดๆมรดกทรัพย์สินนี่เห็นไหมมันเป็นคดีความเกี่ยวกับเรื่องกิจการและมรดกทรัพย์สิน ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะโดนบีบคั้น โดนกลั่นแกล้งมา หรือไปชั้นศาลแล้วอย่างที่บอกว่าเจอแป๊กมา แทนที่จะชนะกลับเป็นแพ้งงงืดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าตามหน้าไพ่แม่หมอว่าถ้าคุณมีการอุทธรณ์เพิ่ม หรือว่ามีการเปลี่ยนทนายอะไรก็แล้วแต่นะคุณจะชนะคดีความนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของมรดกทรัพย์สิน ยังไงคุณก็จะได้มา มันเหมือนกับมีแต่คนอยากจะได้สมบัติ <laughs> ของคุณนะ อยากจะได้บ้าน อยากจะได้ที่ อยากจะได้กิจการ อยากจะได้อะไรของคุณนะแต่ที่สุดแล้วแม่บอกว่ามันก็เป็นของคุณอยู่ดีนะคะ คุณก็จะชนะนะ คุณมีเกณฑ์ ถ้าใครต้องการที่จะ เซ้งกิจการ คุณก็จะได้เงินก้อนมานะคะ หรือถ้าใครที่จะ ทำธุรกิจ ส่วนตัวหรือขยายกิจการ ลงทุนเพิ่มได้นะคะ แต่ถ้าตามหน้าไพ่แม่แนะนำให้ไปลงทุนกับใคร คุณไม่ควรที่จะลงทุนกับใคร จำเป็นจริงๆก็ให้เป็นลักษณะเหมือนกับ ว่าจ้างเป็นจ็อบหรือไม่ก็ให้เป็นตำแหน่งเงินเดือนไปเสมือนเป็นลูกจ้าง แต่ไม่เอาเป็นหุ้นส่วนนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเป็นหุ้นส่วนมาเนี่ย มันไม่มีบริวารที่ดีสำหรับคุณ หาคนจริงใจสำหรับคุณได้ค่อนข้างจะยาก ดังนั้นถ้าจะทำธุรกิจอะไรทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ จ้างที่ปรึกษาเอาอะไรแบบเนี้ยเป็นจ็อบๆไปจะดีกว่านะคะ สี่เหรียญสี่เหรียญ คุณเป็นคนที่ไม่บอกว่าเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์เนาะเป็นคนที่ใช้เงินเป็นใช้เงินเป็น แล้วก็เป็นคนที่ใช้เงินเพื่อครอบครัว ตัวคุณเองอ่ะไม่ได้ใช้เงินอะไรเยอะหรอกค่ะ แต่ครอบครัวเนี่ยใช้เยอะมากเนาะคุณเป็นคนหาเป็นคนจ่ายตลอดดังนั้นคุณก็อาจจะต้องใช้เงินแบบประหยัดมัธยัสถ์แต่ในเดือนนี้แม่หมอมองว่า คุณได้หลุดพ้นจากพันธนาการความรับผิดชอบอันหนักหน่วงอ่ะหลายคนอาจจะได้ขายมรดกทรัพย์สินของตัวเองเพื่อจะไปปิดหนี้ปิดสินได้นะคะ มีเกณฑ์จะได้ขายแหละ3 ดาบเห็นไหมคุณไม่มีคนจริงใจในชีวิตของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดขนาดไหนก็ตามยิ่งใกล้ชิดอาจจะยิ่งไม่ดีกับคุณก็เป็นได้นะ มีแต่คนจ้องจะอิจฉาจ้องจะแทงข้างหลังจ้องจะหาเรื่องจ้องจะหักหลังคุณได้ดังนั้นทำธุรกิจอะไรนะอย่าไป อันนี้หุ้นส่วนอะไรกับใครสุขภาพแม่หมอว่าแนะนำเดือนนี้อย่างน้อยคุณควรจะรีบไปตรวจสุขภาพนะเกี่ยวกับต่อมต่างๆในร่างกายสายตาความดันหัวใจเกี่ยวกับเลือดนะคะ แล้วคุณจะได้รักษาได้ทัน อย่าปล่อยไว้นานนะคะตามหน้าไพ่รู้สึกว่า ไม่ควรจะมองข้ามสุขภาพของตัวเอง10 ดาบมีคนคิดอยากจะทำลายล้างคุณ มีคนคิดอยากจะ ทำลายคุณ ทำลายล้างคุณให้สูญสิ้นอ่ะ แต่เชื่อไหมว่าเขาจะแพ้ภัยตัวเองถ้าตามหน้าไพ่นะทำอะไรคุณไม่ได้ บุญวาสนาคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่คนที่ไม่ดีอ่ะเดี๋ยวเขาจะปัดออกจากชีวิตของคุณเองเนาะยังไงยังไงเนี่ย ถ้าอะไรที่ไม่ใช่ของเขาแล้วเขาพยายามที่จะเอาจากคุณไปเขาจะเอาไม่สำเร็จ เขาจะเอาไม่สำเร็จนะส่วนใครที่คิดปองร้ายกับคุณเดี๋ยววิบากกรรมอาจจะสะท้อนกลับไปหาเขาเอง แต่เขาบอกว่าคุณไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ โอเคแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอาจจะมาเตือนคุณให้คุณมี sixth sense ว่าอย่าอยู่ตรงนี้เลย อยู่แล้วมันไม่ปลอดภัย ให้โยกย้ายไปเถอะคุณก็ควรที่จะฟัง sense ของคุณนะคะนั่นคือองค์เขามาเตือนคุณมาช่วยเหลือคุณอยู่นะคะเขาบอกว่าถ้าคุณอยู่ตรงนั้นอ่ะมันอาจจะไม่ปลอดภัย ในกรณีที่ถ้าคุณมีศัตรูที่แบบลุมคุณอยู่อ่ะแล้วมีอิทธิพลอยู่นะคะคุณก็ไม่ควรที่จะอยู่ตรงนั้นนะ The Moon นะระวังทั้งในทางศาสตร์ทางมืดทางที่มองไม่เห็นนะไม่ว่าจะเป็นรูปของคนไม่ว่าจะเป็นรูปของไสยศาสตร์เนาะเจ้าที่เจ้าทางของคุณคุณอาจจะไม่ได้ดูแล ด้วยอาจจะคุณอาจจะเครียดจนละเลยในการปฏิบัติสวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรการดูแลเจ้าที่เจ้าทางคุณอาจจะละเลยตรงจุดนี้ไหมลองหันกลับมาค่ะเปลี่ยนพลังงานจิตตัวคุณเองใหม่เนาะเดี๋ยวแทมพลังเปลี่ยนพลังจิตตัวคุณใหม่เปลี่ยนพลังงานในตัวคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะหันมาสวดมนต์ไหว้พระหันมาอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำจิตให้มันสบายๆนะพลังงานของคุณจะดีขึ้นหันมาดูแลเจ้าที่เจ้าทางปรับฮวงจุ้ยของคุณใหม่นะคะแม่หมอว่าพลังงานจะดีขึ้นถ้าเป็นไปได้ก็ย้ายออกจะดีกว่านะถ้าดูตามหน้าไพ่เนาะไม่ควรที่จะอยู่ตรงจุดนี้ Queen of Wands ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวแม่หมอธุรกิจส่วนตัวคุณยังคงไปได้นะคะยังคงไปได้ยังคงมีเงินก้อนเข้ามาในเดือนนี้ส่วนใครทำงานประจำคุณอาจจะมีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือโยกย้ายในทางที่ดีขึ้น คุณอยู่ที่เดิมๆมันไม่มีความก้าวหน้าแล้วอะทำให้ตายมันก็ไม่มีผลงานนะคะเขาไม่ควรที่จะอยู่เนาะ ฮะ9ถ้วยถ้าสำหรับหน้าไพ่ชุดข้างหลังนี่แม่หมอมองว่าค่อนข้างจะดีนะคะค่อนข้างจะดีหนึ่งไม้จบด้วยหนึ่งไม้เท้าเนาะการได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นธุรกิจใหม่ บางคนอยากจะ บางคนอาจจะ หยุดกิจการเดิมแล้วไปเริ่มกิจการใหม่ก็สามารถทำได้นะอาจจะมีคนมาชักชวน ให้เสนอแนวคิด เสนอแนวอาชีพให้กับคุณนะคุณก็สามารถที่จะทำได้เลยนะเป็นเดือนที่คุณจะได้ เขาเรียกว่ามีไอเดียจุดประกายในเรื่องของการงานขึ้นมาใหม่นะมีการเริ่มต้นกิจการใหม่เกิดขึ้นแล้วกิจการของคุณค่อนข้างจะดีดีเลยนะคะนำเงินนำทองมาให้คุณแม่หมอมองว่าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะมีเงินเข้ามาเพื่อที่จะปลดหนี้สินของคุณได้อาจจะเกิดจากการซื้อขายอสังหาก็ได้นะหรือเรื่องเกี่ยวกับมรดกก็ได้ที่คุณได้มาเนาะแต่มันจะปลดล็อกชีวิตของคุณในเรื่องของหนี้สินได้นะคะ ต่อให้ปลดล็อกไม่หมดแม่หมอก็ปลดล็อกได้สัก 80% แหละคือสามารถทำให้คุณผ่อนคลายขึ้นได้เยอะนะ เนอะก็โอเคแหละแม่หมอมองว่าดีดีอยู่นะเพียงแต่ว่าคุณจะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาเรียกว่าอยู่ใน จุดที่มีการพลิกผันชีวิต ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะคะเวลาพลิกผันไม่ใช่หมายความว่าคุณอยู่เฉยๆแล้วรอวันพลิกผันไม่ใช่คุณลุกขึ้นมาโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองชีวิตมันก็เลยมีการ พลิกผันเปลี่ยนแปลงใหม่นะเนาะ เอาเป็นว่าการเปลี่ยนแปลงไอเดียของคุณการเปลี่ยนแปลงความคิดทัศนคติของคุณการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงของคุณนำมาซึ่ง ความปลอดภัยในชีวิตนำมาซึ่งการงานที่มั่นคงและงานนำมาซึ่งการเงินคุณจะได้เงินก้อนมาในเดือนนี้นะคะสุขภาพคุณก็จะแข็งแรงขึ้นนะเจอหมอเก่งๆมารักษาให้เนาะ ก็ ขอให้ประสบความสำเร็จตามหน้าไพ่นะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ